สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้นะครับเป็นเกมเลือกอะไรดีในปี 2025 ถ้าเราจำเป็นต้องเลือกระหว่าง 2 ตัวเลือก เราจะเลือกอะไรดีครับ ไม่มีถูกผิดและไม่ต้องซีเรียสกันนะครับ ข้อที่ 1 เลือกอะไรระหว่าง T-pop กับ K-pop ข้อที่ 2 เลือกใครระหว่าง The Toy นนทนนท์กับ Paper Plane ข้อที่ 3 เลือกอะไรระหว่าง Minecraft กับ Roblox ข้อที่ 4 เลือกใครระหว่าง ลิซ่ากับชิกิต้า ข้อที่ 5 เลือกใครระหว่างวงบัสกับบางแสนไฟท์คลับ ข้อที่ 6 เลือกอะไรระหว่าง Free Fire กับ PUBG ข้อที่ 7 เลือกใครระหว่างเพชรเอเชียกับคอปเปอร์ ข้อที่ 8 เลือกใครระหว่างจังทีกับตูนข้าวหลาม ข้อที่ 9 เลือกอะไรระหว่าง ROV กับ Mobile Legends ข้อที่ 10 เลือกใครระหว่างภูทัชชัยกับเพชรนฤมล ข้อที่ 11 เลือกใครระหว่าง Next กับบัลลังก์เพชร ข้อที่ 12 เลือกอะไรระหว่าง Blue Lock กับ Inazuma Eleven ข้อที่ 13 เลือกใครระหว่างชาไทยกับมาร์คริส ข้อที่ 14 เลือกใครระหว่างเตยหนองมนกับขุนพล ข้อต่อไปนะครับ ข้อที่ 15 เลือกอะไรระหว่าง Line กับ Messenger ข้อที่ 16 เลือกใครระหว่างบักโนวากับไทยชยานนท์ ข้อที่ 17 เลือกใครระหว่างเพชรเตชินกับพีมวสุพล ข้อที่ 18 เลือกอะไรระหว่างไปดูคอนเสิร์ตกับไปดูมวย ข้อที่ 19 เลือกอะไรระหว่าง PlayStation 5 กับ Nintendo Switch ข้อที่ 20 เลือกอะไรระหว่างโน้ตบุ๊กกับ iPad ข้อที่ 21 เลือกอะไรระหว่าง Squid Game กับ Beast Game ข้อที่ 22 เลือกอะไรระหว่างอนันต์เป็ด Squid Game กับ SPD Squid Game ข้อที่ 23 เลือกอะไรระหว่าง S25 Ultra ของ Samsung กับ 16 Pro Max ของ iPhone ข้อที่ 24 เลือกอะไรระหว่างถูก vs แพงกับอาชีพ 1 วันที่เป็นคอนเทนต์นะครับ ข้อที่ 25 เลือกอะไรระหว่าง 24 ชั่วโมงของ My Mate Nate กับ 24 ชั่วโมงของอูจุน ข้อที่ 26 เลือกใครระหว่างกิจงายกับกายหงิด ข้อที่ 27 เลือกอะไรระหว่าง YouTube กับ TikTok ข้อที่ 28 เลือกใครระหว่างโดนัลด์ทรัมป์กับวลาดิเมียร์ปูติน ข้อที่ 29 เลือกใครระหว่างอิสราเอลกับปาเลสไตน์ ข้อที่ 30 เลือกใครระหว่างประเทศไทยกับกัมพูชา ครบแล้วนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ เลือกอะไรกันบ้าง ขอบคุณทุกคนที่ร่วมสนุกนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ